สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ cocochannel ครับพอดีหายไปนานเลยนะครับ ยุ่งมากเลยช่วงนี้นะครับ อ่าพอดีวันนี้อ่าได้ได้ได้ตัวอุปกรณ์ไอทีมาตัวหนึ่งนะครับ จะมาแนะนำกันจะเป็นตัวกล้อง IP นะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ นี่นะครับ จะเป็นของต้าหัวนะครับ รุ่น imou นะครับ ซึ่งกล้องยี่ห้อนี้นะครับ ก็ใช้กันเยอะนะครับ ใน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 ปัจจุบันนี้นะครับ ส่วน imou เนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่เขาทำมาส่วนมากแล้วจะใช้กับกับทางกล้องแบบง่ายๆนะกล้อง IP แบบ smart IP ง่ายๆ ใช้ง่ายๆ ตัวนี้ที่ผมได้ได้มาเนี่ยเป็นตัว สองล้านนะครับสองล้านพิกเซลจะเอามาใช้กับหมู่บ้านนะครับ ก็เลยลองเอามาทดสอบดูว่าถ้าจะมาใช้ในบ้านนะเป็นไงบ้างนะครับ จากที่ได้ลองใช้ดูก็ผมว่ามัน work เลยนะครับสำหรับนะครับสำหรับใครที่ต้องการกล้องที่จะติดนอกบ้านนะครับ มีความทนทานค่อนข้างสูงนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นกล้อง bullet นะครับ เป็นกล้องทรงกระบอก ตัวตัวเคสมันอะจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ หรือบางรุ่นก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับตัวนี้จะทนแดดทนฝนได้ดีนะครับผม และก็ที่สำคัญตัวนี้จะเป็นภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเป็น full color เลยนะครับ กลางวันก็เป็นสี กลางคืนก็จะเป็นสีนะครับ สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ มีไฟสปอตไลท์ให้นะครับ มีไมค์ในการบันทึกได้นะครับ แล้วก็ รองรับเมมที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับผมตัวนี้ ที่ผมได้มาจะเป็นตัวเลนส์ สามจุดหก นะครับปกติแล้วกล้องวงจรปิดนะครับ โดยโดยมากเท่าที่ทราบทราบมันก็จะมีเลนส์อยู่สามแบบนะ มี สองจุดแปด สามจุดหก แล้วก็หกนะครับ การใช้งานก็จะต่างๆกันนะครับ สองจุดแปด จะใช้ในภาพมุมกว้างนะครับ ติดตามเสาไฟอะไรประมาณนี้จะเห็นภาพมุมกว้างนะครับ สามจุดหก จะแคบลงมาหน่อยนึงจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ทางเข้าโครงการอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนหกมิลเนี่ยส่วนมากจะใช้ตามทางเดิน นะครับ ทางเดินอพาร์ตเมนต์ทางเดินโรงแรมพวกนี้นะครับ เพราะภาพมันจะไม่กว้างแต่ว่าจะเน้นไกลนะครับ เน้นไกลเน้นเน้น โฟกัสเป็นเป็นเป็นจุดไปนะครับ ก็จะประมาณนั้น ตัวนี้จะเป็นตัว สามจุดหก นะครับ จะมาลองใช้กัน ก็เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะติดตั้งง่ายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราก็ได้ได้รีวิวตัวกล้องวงจรปิดไปก็หลายรุ่นแล้วนะครับ วันนี้มาลองรุ่นรุ่นนี้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาสูงกว่ารุ่นที่ผมเคยรีวิวมานะครับ แต่ก็สูงกว่าไม่มากนะครับ แต่ว่าติดตั้งง่ายมากนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าติดตั้งยังไงนะครับผม โอเคครับ จะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ ในกล่องมันก็ปกติแหละครับ มันก็จะมีพวกข้อมูลคู่มือนะครับ นี่เป็นคู่มือ Quick Start Guide อะไรของมันนะครับ โอเค แล้วก็ อ่าอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ดีอย่างนึงคืออะแดปเตอร์สายยาวมากครับ ประมาณน่าจะประมาณสักสองเมตร หรือสามเมตรแหละครับ สายมันยาวมากเลยนะครับ ดีมากๆ ไม่ต้องใช้สายพ่วงเพิ่มเลยนะครับ โอเค แล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการต่อนะครับ ก็มีพวกพุกพวกน็อตพวกเอ่อกันน้ำนะครับ กันน้ำตัวนี้ต้องสำหรับติดกล่องนะครับ ติดกล่องติดนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีมาให้ด้วย โอเค เอาตัวออกมาดูกัน นี่นะครับ ซีลมาอย่างดีเลย เดี๋ยวออกก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ออกมาแล้ว นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทรง อันนี้เป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือพลาสติกแข็งผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าดูแล้วมันแข็งแรงมากครับ แข็งแรงมากๆนะครับ มีอ่า พอร์ตมาให้ มีมีมีตัวต่อไม้สองอันก็คือเป็นตัวต่อของไอตัวอ่าไฟนะครับ เป็นไฟกับตัวสายแลนนะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้อง IP ครับ สามารถต่อสายแลนได้ หรือว่าจะต่อผ่าน Wi-Fi ก็ได้เหมือนกันนะครับ มีเสาอากาศเรียบร้อยนะครับผม โอเค ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะมีตัวอ่าสปอตไลท์สองดวง ใช้ในการตรวจจับความเคลื่อนไหวในเวลากลางคืนนะครับเหมือนที่บอกครับตัวนี้เป็นกล้อง full color นะครับ มันก็สามารถเห็นภาพสีในตอนกลางคืนได้นะครับ โดยการใช้สปอตไลท์สองตัวนี้แหละเป็นตัวช่วยนะครับรู้สึกว่าจะจะจะส่องได้ไกลประมาณ สามสิบ เมตร สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับ จะเห็นเป็นภาพสีนะครับ ด้วยสปอตไลท์สองดวง โอเคนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร มีบาร์โค้ดนะครับ มีบาร์โค้ดอ๋อนี่นี่นี่ตัวสำคัญอยู่นี้นะครับ กล้องบางรุ่นเวลาจะจะรีเซ็ตเครื่องนะครับ มันต้องแกะฝาเข้าไปนะครับ ตัวนี้ทำปุ่มรีเซ็ตออกมาให้อยู่ข้างนอกนะครับ สามารถกดได้เลยนะครับ ไม่ต้องแกะฝา การจะแกะน็อตสองตัวนี้ออกมานะครับ แกะเพื่อจะใส่เมมเท่านั้นนะครับ ใครต้องการใส่เมมก็ใส่ก็แกะตรงนี้แล้วก็ใส่มาได้ได้เลยนะครับ เวลาจะกดรีเซ็ตไม่ต้องแกะนะครับ ไม่ต้องขันน็อต ก็ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ มีบาร์โค้ดในการใช้ add นะครับ โดยผ่านแอปของตัว imou Life นะครับ โอเค ตัวกล้องเราก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง test นะครับ มาลองทดลองโดยการใช้แอปของมันกันเลยดีกว่านะครับ อ่าเหมือนที่บอกทุกครั้งครับ เวลาเราจะทำการตั้งค่าพวกกล้องที่เป็นพวก smart IP พวกนี้นะครับ ได้กล้องมาครั้งแรกให้ทำการรีเซ็ตก่อนเลยนะครับ เพื่อเป็นการคืนค่าโรงงานแล้วก็เคลียร์ค่าต่างๆ เพื่อจะได้ง่ายในการติดตั้งนะครับ แล้วก็มากดรีเซ็ตนะครับ ตัวนี้นะครับเวลากดรีเซ็ตแล้วให้สังเกตไฟตรงนี้นะครับ สังเกตไฟเนี้ยไฟจะกดค้างประมาณสัก ยี่สิบ วินะครับ โดยประมาณหรือว่ากดค้างจนกระทั่งไฟมันดับนะครับ status มันดับไปสักพักหนึ่งเราถึงจะปล่อยมือนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากดดูกันครับน่ะไฟดับแล้วนะครับ ทีนี้ปล่อยมือได้เลยครับโอเคทีนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรารีเซ็ตกล้องเสร็จแล้วนะครับ ให้มันเขียวกระพริบไปเรื่อยๆนะครับ มันมันพร้อมที่จะให้เรา add กล้องแล้วล่ะ ทีนี้เรามาจัดการกับตัวแอปก่อนเลยนะครับ ปกติแล้วแอป imou Life เนี่ยครับ มันจะมีอ่าบาร์โค้ดมาให้ข้างๆกล่องด้วยนะครับ ปกติแล้วจะมีมาให้อยู่แล้ว หรือไม่ก็เข้าไปใน Play Store หรือ App Store นะครับ แล้วก็โหลดออกมา โอเคนะครับผมเป็น Android นะครับ เข้าไปใน Play Store ครับ imou ครับ M O U นี่ครับ imou Life นะครับ เลือกมาเลย โอเค แล้วก็ติดตั้งเลยครับ โอเค พอโหลดเสร็จแล้วเปิดเลยครับ โอเค ข้อแนะนำครับ ยอมรับครับ โอเค เข้าใจแล้วครับ อะไรอะไรมูลและเข้าถึง โอเค อนุญาตครับ อะไรมูลไรตำแหน่งของอุปกรณ์ไม่อนุญาตครับ โอเค ทีนี้ก็เข้าสู่ระบบครับ ถ้าใครยังไม่เคยลงทะเบียนกับ imou Life ก็ให้ไปลงทะเบียนก่อนนะครับ การลงทะเบียนก็คือลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ของเราเองนะครับ ใครยังไม่เคยลงก็เข้าไปลงทะเบียนก่อน ใครที่มีอยู่แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยครับ นี่นะครับราชอาณาจักรไทยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปครับ พอใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่ password เสร็จแล้วนะครับ ติ๊กฉันเข้าใจด้านล่างนะครับ แล้วก็กดลูกศรทางขวามือเลยครับ โอเค ตกลงครับ ตกลงครับ โอเค พอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาในหน้าของอ่าการเพิ่มอุปกรณ์นะครับนะครับเราติ๊กเพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือจะติ๊กตรงเครื่องหมายบวกข้างบนนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเพิ่มอุปกรณ์ มันก็จะให้สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ข้างใต้กล้องนะครับ แล้วก็สแกนเลย โอเค พอสแกนเสร็จแล้วปั๊บ มันก็จะบอกรุ่น บอก serial number ของตัวตัวกล้องนะครับ บอก คิว อาร์ code ของตัวกล้อง ไอ้หน้าตัวเนี้ยเราจะเซฟกับไว้ก็ได้นะครับ เผื่อวันนี้คืนดีตัวบาร์บาร์โค้ดข้างใต้เครื่องมันเกิดหายหรือถลอกหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะ add ยากยากนิดนึง ถ้าเราเก็บตัวนี้ไว้นะครับ วันหลังเราสามารถ add ผ่านตัว คิว อาร์ code ที่เราเก็บไว้เนี่ยได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วตอบต่อไปเลยครับโอเคนะครับ มันบอกว่าโอเค ไฟเขียวกับกระพริบอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ครับ ของเราตอนนี้ไฟเขียวกับกระพริบอยู่แล้ว นี่เห็นไหมครับ พร้อมอยู่แล้ว ทีนี้ก็ต่อไปเลยครับนะครับ ในหน้าตัวนี้มันก็จะให้เราเลือกตัว Wi-Fi นะครับ เลือกตัว Wi-Fi ที่จะให้ตัวกล้องอ่ะไปจับอยู่นะครับ ตอนนี้ที่บ้านผมนะ ผมจะใช้เป็นตัว Wi-Fi ที่ชื่อว่า Coconut สอง สอง จี นะครับ เหมือนที่บอกครับว่าตัวนี้กล้องตัวนี้มันจะเห็น Wi-Fi สอง จี เท่านั้นนะครับ ยังไม่เห็น ห้า ห้า จี นะครับ โอเค แล้วก็เลือกตัว Wi-Fi ที่เราจะให้มันไปจับเลย ผมเลือก Coconut สอง จี ครับ แล้วก็ใส่รหัสครับ รหัส Wi-Fi ของที่บ้านบ้านเรานะครับ นี่นะครับ พอใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ ให้ติ๊กตรงจำรหัสผ่านไว้ด้วยนะครับ ให้ให้ตัวกล้องมันจำไว้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็คลิกต่อไปเลยครับ ทีนี้ก็รอครับ โอเคครับ ผ่านแล้วนะครับ ไฟติดค้างแล้วนะครับในหน้าตัวนี้มันก็จะให้เราเลือก มันก็จะมาในหน้าที่ว่าอ่าเราจะให้กล้องตัวนี้ประมาณว่าไปอยู่ตรงตรงไหนนะครับอ่าผมเอาเป็นว่าห้องนั่งนั่งเล่นแล้วกันนะครับ เลือกเป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็มันจะให้เราเลือกภูมิภาคนะครับ นี่ภูมิภาคนี้โอเคนะครับ เลือกเป็นอ่าบวกเจ็ดแล้วก็จาการ์ตานะครับ จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไร time zone ของประเทศไทยนะ เป็นบวกเจ็ดนะครับจำไว้เลยก็ได้ จาการ์ตานะครับ ตกลงครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นครับ เปิดใช้งานครับ อ่า อันนี้มันบอกว่า อ๋อโอเค ตัวนี้เป็นการบันทึกกับตัวตัวคลาวด์นะครับตัวนี้เราเราเลือกเป็นฟรีไว้ก่อนก็ได้นะครับ เนี่ย ฟรี สิบสี่ วันนะครับ ไม่มีข้อผูกมัดนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานเลยครับ จะสิ้นครับนะเสร็จแล้วลองเข้าไปดูครับ จะอัปเกรดไหมไม่ต้องครับ นี่นะครับนะครับเนี่ยนะครับ มันก็ก็ง่ายครับ ผมว่ามันติดตั้งง่ายกว่ากล้องรุ่นก่อนๆพอสมควรเลยนะครับ โอเค ทีนี้การใช้งานก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้นี่นะครับมันก็ตัวฟังก์ชันการใช้งานก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับ ในการ add กล้องก็เปิดสปอตไลท์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแจ้งแจ้งเตือนผู้บุกรุก แจ้งเตือนความเคลื่อนเคลื่อนไหวนะครับตั้งว่าถ้าเป็นกลางคืนนะสปอตไลท์มันส่อง ภาพมันจะได้เป็นภาพสีด้วยนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวตัวกล้องอ่า Bullet ของตัว Dahua นะครับ ผมก็ลองดูแล้วกัน ใครมีข้อสงสัยหรือจะให้ลองอะไรก็ก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ